แค่เห็นสีนี่น้ำลายไหลเลยค่ะ น้ำลายแตก วันนี้พามากินของแซ่บค่ะ วันนี้จะเป็นยำมะนาวกุ้งสดค่ะ น้ำยำของเราก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ น้ำลายแตก เห็นแล้วก็น้ำลายแตกค่ะ สักพักคลี่แตกนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย น้ำยำ แค่เห็นนี่น้ำลาย แค่เห็นสีนี่น้ำลายไหลเลยค่ะ น้ำลายแตก มะนาว จี๊ดจ๊าด แซ่บ อร่อยปากลำบากตุ๊ดนะคะ น้ำยำแบบเผ็ดๆ กินกับมะนาวเปรี้ยวๆเข้าไปนะคะ เข้ากันดีค่ะ มะนาวกุ้ง กินพร้อมกันเลยค่ะ นี่ นี่แบบนี้เลย ว้าว <laughs> เกล็ดฟัน จี๊ดจ๊าดมาก มะนาว หรือว่าเราจะกินแบบทั้งลูกนะคะ มะนาวน้ำดีมาก สาวเปรี้ยวนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ยำมะนาวกุ้งสด อุ้ย จะกัดกินแบบลูกๆนะคะ <laughs> เกล็ดฟัน กุ้งตัวใหญ่ๆเลย เด้งๆ กรอบเด้ง สองตัวไปเลยค่ะ โอ้ย มันลื่น วันนี้น่าจะนอนหน้าห้องน้ำอีกตามเคยค่ะ ถ้ากินหมดนี่ นอนหน้าห้องน้ำแน่นอนค่ะ กุ้งกับมะนาว เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ สะใจ สำหรับเมนู จี๊ดจ๊าดมาก แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจมากสำหรับเมนูยำมะนาวกุ้งสดวันนี้นะคะ ก็กินไม่หมดนะคะ กินแบบพอหายอยากนะคะนิดๆหน่อยๆถ้ากินหมดนี่น่าจะนอนหน้าห้องน้ำแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่เข้ามาทางรับชมทาง YouTube นะคะ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook อิหวาพาแซ่บแฟนเพจนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ